รายการประเภทนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย สนับสนุนโดย น้ำตาลมิตรผล ทุกเกล็ดคือคุณภาพ
สวัสดีครับผมยอดตันติอนุนานนท์ครับแน่นอนครับคุณผู้ชมกำลังรับชมรายการ Lunch Break กับผมอยู่วันนี้ครับผมมีนัดกับจิตแพทย์ชื่อดังท่านหนึ่งแขกรับเชิญของผมวันนี้ครับนายแพทย์สุกมลวิภาวีพลกุลครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเขากันในร้านนี้ครับ The Never Ending Summer ครับ อืม
คนส่วนใหญ่ใช้ชีวิตตามค่านิยมที่เป็นคอควายไม้เอกสระอา
อืม อืม
แต่คุณต้องกลับมาถามว่าอะไรคือค่านิยมที่เป็นขอไข่ไม้โทสระอา
อืม
ตัวค่านิยม
อืม
ไอ้ตรงเนี้ยมันทำให้ผมเกิดวิธีการคิดว่า เราจะหาความสุขอย่างไรโดยที่ไม่ต้องไปหาเงินเยอะๆแล้วไปซื้อความสุข คือคนเนี่ยคิดว่าเอาเงินเยอะๆไปซื้อสมาร์ทโฟนแพงๆมีนู่นมีนี่ต่างๆนี่คือติดค่านิยมคอควายไม้เอกสระอาแล้ว
อืม อืม
เราเลยเสียเวลากับการหาเงินแล้วเราก็เครียดกับปัญหาเรื่องหนี้สิน
อืม อืม
แต่ถ้าเรา มีศิลปะในการหาความสุขโดยไม่ต้องเสียเงินนะ
อืม
เราจะไม่เสียเวลากับการหาเงิน
อืมไม่เครียดด้วย
เรา ใช้เวลากับการหาความสุข
อืม เดี๋ยวเชิญคุณหมอนั่งตรงนี้เลยนะ
ตรงไหนตรงไหน
นี่ครับ
สวัสดีครับโอเคครับ
ขออนุญาตถอดสูทนะครับคุณหมอ
ขออนุญาตเปลี่ยนเสื้อให้เข้ากันได้ ครับ
ต้องขออนุญาตเรียกคุณหมอโอ
ครับผม
ขอบคุณมากนะครับที่ให้สละเวลามาร่วมรายการ
ยินดีครับ
Lunch Break กับเรา
ขอบคุณที่ทำให้ผมได้มีโอกาสมาร้านนี้
ต้องเรียนถามไม่ต้องบอกคุณหมออย่างนี้ก่อนว่าผมเห็นร้านนี้เนี่ยคนถ่ายรูปเยอะมาก
ใช่
แล้วก็เลยอยากจะเรียนถามคุณหมอด้วยว่าทำไมถึงเลือกร้านนี้
โอ้ทั้งใน Facebook แล้วก็นิตยสารต่างๆก็ลงร้านนี้เยอะ
อืม อืม
นะเลือกร้านนี้เพราะว่าอยู่ใกล้บ้านผม
อืม
เพราะว่าเวลาผมมาร้านนี้ผมปั่นจักรยานมา
อืม
แล้วผมมาประจำนะครับแต่เพราะว่าไม่เคยมีโอกาสได้กินเลยเพราะว่า
อืม
ผมมาวันเสาร์อาทิตย์ซึ่งคนจะเยอะมาก
อืม อืมก่อนที่เดี๋ยวเราจะสั่งอาหารกันเดี๋ยวขออนุญาต คุยกับคุณหมอเรื่องวิชาชีพก่อนณปัจจุบันเนี่ย
ครับ
ผมเข้าใจว่าคุณหมอเป็นจิตแพทย์
ครับบางคนเรียกว่าเป็นหมอสู
ใช่ไหมครับ เออ
เพราะเห็นแต่พูดแต่เรื่องเพศทำแต่เรื่องเพศ
เออเออเออแต่ว่า specialty ของคุณหมอคือเรื่องของเพศศึกษาด้วย
ถูกต้องถูกต้องเพราะว่าทำเรื่องนี้มา20
อืม
กว่าปีแล้ว
อืม
นะฮะเพราะว่า ผมเป็นจิตแพทย์ก็เนี่ยอยู่สมเด็จเจ้าพระยา12
อืม
ปี
อืมอืมอืม
เป็นหมออยู่ที่นั่นนะฮะ
ครับ
แล้วก็ลาออกมาแล้ว13 ปี
อืม
ตอนนี้ผมก็เป็นฟรีแลนซ์แล้วก็ผมจริงๆจิตแพทย์เราก็รักษาได้ทุกโรคแหละครับโรคซึมเศร้าโรควิตกกังวลนอนไม่หลับแต่ว่าบางคนเนี่ยจะเชี่ยวชาญเฉพาะ
อืมอืม อืม ทีนี้เรื่องของจิตแพทย์นะครับต้องเรียนถามว่าอย่างคุณหมออยู่ในวงการนี้มาเป็นผู้เชี่ยวชาญมา
ครับ 20 กว่าปี
20 กว่าปี
ครับ
มองเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของสังคมไทยยังไงบ้าง
ในเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพจิตใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
ผมคิดว่าคนเนี่ยยอมรับ การมาหาจิตแพทย์มากขึ้น
อืม
สมัยก่อนเนี่ยคนจะมี concept ว่าการไปพบจิตแพทย์แสดงว่าคุณ
เหมือนว่าเป็นบ้า
เป็นบ้าแล้วไปหาจิตแพทย์แปลว่าเองเป็นโรค
ไม่ใช่อืม อืม
บ้าเป็นประสาทแต่เดี๋ยวนี้จริงๆแล้วคนมาพบจิตแพทย์เนี่ยคือเขาหาทางออกเขามีปัญหา
อืม อืม อืมอืม
แล้วเขาเครียดเขานอนไม่หลับแล้วเขาหาทางออกปัญหาไม่ได้อะเขาก็เลยแบบมาพบที่ปรึกษาเพื่อที่จะมาดูว่าเอ๊ะไอความเครียดหรือว่าปัญหาเขาเนี่ยเขาจะมีวิธีการจัดการอย่างไร
อืม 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 อืม
วิธีการจัดการก็มีหลายอย่างครับก็คือหนึ่งอาจจะ จัดการในเรื่องของอาการเช่นนอนไม่หลับเนี่ยมาหลายวันเนี่ยก็ยิ่งเครียดใช่ไหม
อืม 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 อืม
เราก็โอเคจัดการให้นอนหลับได้แล้วพอต่อมาก็คือว่าเขาจะหาทางออกสำหรับปัญหานั้นอย่างไร
อืม อืม
นะครับ
ช่วงหลังๆเนี่ยผมว่าคุณหมอดังมากเลยโดยเฉพาะเรื่องของเป็นการสอนการแนะนำเรื่องของเพศศึกษา
อ๋อไม่เคยรู้ เพราะว่า สาเหตุจริงๆมันมีที่มาที่ไปครับเพราะว่าตอนที่ผมจบจิตแพทย์ตอนพฤษภาธมิฬ
อืม อ่า ครับ
คือผมเนี่ยจบแพทย์ก่อนแล้วต้องไปเรียนจิตแพทย์3
อืม
ปีที่สมเด็จเจ้าพระยา
อืม
ผมสอบบอร์ดตอนพฤษภาธมิฬปี
อืมอืม
35เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เท่าไหร่อ่ะ22 ปีแล้ว
อืม
ตอนนั้นอ่ะปี34 35เนี่ย HIV ระบาด
อืม
โรคเอดส์เนี่ยระบาดมากแล้วคนเนี่ยมีปัญหาสุขภาพจิตกันเยอะ
อืม อืมขอบคุณนะครับ
นะฮะ คือพอรู้ตัวว่าติดเชื้อ HIV ก็ไปฆ่าตัวตาย
อืม อืม
เพราะ20 กว่าปีที่แล้วเนี่ยคนแยกไม่ออกระหว่างผู้ติดเชื้อกับผู้ป่วยโรคเอดส์เขาบอกว่าเป็นเอดส์คุณเป็นเอดส์อ่ะ
อืม อืมอืม
คนก็นึกภาพว่าเฮ้ยป่วยเป็นโรคเอดส์แบบ
อืม
รักษาไม่หายตายอย่างเดียว
อืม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 
หมอเวลาไปเจาะเลือดคนไข้ก็ไม่บอกว่าไปเจาะเลือดพอรู้ว่าผลเป็นบวกก็ไม่กล้าบอกส่งมาให้จิตแพทย์บอก
อืมอืม อืม อืมอืม อืม
อันนี้ตอนนั้นระส่ำระสายมากแล้วปีนั้นกรมสุขภาพจิตตั้งพอดี
อืม
นโยบายตอนนั้นก็คือให้ไปอบรม AIDS counselor ก็คือบุคลากรทางสาธารณสุขให้เขามีเทคนิคในการให้การปรึกษาเรื่องเกี่ยวกับ
อืม
โรคเอดส์
อืม
ว่าจะป้องกันอย่างไรจะแก้อย่างไร
อืม
คราวนี้พอถึงหัวข้อเรื่อง safe sex
อืม
ในการอบรมเนี่ยมันจะต้องมีหัวข้อเรื่อง safe sex
อืมอืม อืม
safe sex แปลว่าอะไรครับ
อืม มีเพศสัมพันธ์อย่างปลอดภัยอืม
เซ็กที่ ถูกต้องเซ็กอย่างปลอดภัย
อืม
ผมไปสอนนักเรียนบางโรงเรียนก็แปลว่าเซ็กอย่างประหยัด คนละ safe กัน
คนละ safe กัน
เซ็กที่ปลอดภัยก็มันก็ถึงหัวข้อตรงนี้ที่ไรวิทยากรผู้หญิงก็ไม่มีใครสอนอ่ะเขาก็โยนให้ผมสอนอ่ะ
อืม คือบ้านเรามันเป็นประเทศที่ ไม่กล้าคุยกัน
ครับ
อันนี้น่าจะเป็นอาหารที่ทางร้านเขาแนะนำแล้วมันดูดีมาก
อ๋อ ดูดี
อันนี้จะเป็นน้ำพริกลงเรือแกะกะปิคั่วนะคะ
ครับ
ที่นี่เป็นอาหารไทยๆนะ
ครับ แต่ดูดีมากเลย
แล้วก็สดด้วย
ใช่
นะฮะ
คือมองว่าอย่างประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่คนค่อนข้างเก็บ มีอะไรไม่กล้าพูดไม่กล้าคุยมันอาจจะทำให้เป็นเรื่องของความเก็บกดด้วยระดับหนึ่ง
โอ้ ไม่พูด แต่ผมเนี่ยกล้าพูดแต่พูดอย่างไรที่ให้ออกมาดูดีแล้วก็ไม่แสลงหู
อืม อืมอืม อืม
ตรงนี้ มันก็ลองผิดลองถูกมาเยอะ
ครับ
ต้องบอกว่าเวลาสอนตอนแรกสอนใหม่ๆเราก็สอนแบบเต็มที่อ่ะ
อ่าอ่าอ่า
คนรับไม่ได้
เออเออเออ
แบบเขาบอกว่าแบบอะไรนะถ้าเราพูด
อาจารย์แรงบ้างนู่นนี่นั่น
เรื่องเพศแบบชัดเจนเนี่ยคนไทยจะใช้คำว่าโจ่งแจ้งและโจ่งครึ่ม
อืม อืม
เพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องบางคนก็อาจจะไปพูดสองแง่สามง่ามอะไรเงี้ยแต่ผมเนี่ยพอต่อมาผมค้นพบว่ามันมีเทคนิคเรื่องของการพูดแบบว่าอุปมาอุปไมย
อืม อืม
เช่นเวลาเราพูดคำว่าสอดใส่
อืม
ใช่ไหมครับสมัยก่อนเนี่ย20 กว่าปีแล้วเวลามีรายการหนึ่ง
อืม
คำนี้โดนดูดนะครับ
อืม
เวลาหมอเนี่ยหมอท่านอื่นเขาพูดคำว่าสอดใส่แค่เนี้ยโดนดูดเลยดูดเสียง
อืมอืมอืม อืม อืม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 
กลายเป็นคำหยาบ
อืม
ฮะคือพอคำนี้ปุ๊บพอต่อมาผมเวลาไปสอนก็ใช้คำว่าเอาอะไรใส่เข้าไปในอะไร
อืมอืม
นะมีการเติมคำลงในช่องว่าง
อืม
นะหรือว่าหญิงชายแบบมีเพศสัมพันธ์กันแล้วก็บอกว่าเขาก็ไปสวีวีวีกันเลย
อืม อืมอืมอืม
ย่างปลาทูน้ำพริกเผานะคะ
ขอบคุณนะครับดูดีมากเลย
โอ้
ผมขออนุญาตตักให้อาจารย์
อันนี้อะไรนะ
แกงหมูพริกขี้หนูค่ะจะคล้ายๆกับแกงเขียวหวานค่ะ ค่ะไข่เจียวสมุนไพรค่ะ
นี่ยังโชคดีนะเนี่ยว่าโต๊ะเราใหญ่พอใส่ได้อีกประมาณ8
ครับ
อย่าง
ถ้ากินไม่หมดก็เหลือเก็บกลับบ้านได้
กลับบ้านได้ถูกต้อง แพลนมาแล้วครับ
อาหารมีเท่านี้นะคะ
อืม ได้ครับขอบคุณนะครับ
ครับผม
ทีนี้ช่วงหลังๆเนี่ยผมก็เห็นว่าอย่างอาจารย์ไปคุยไปสอนเด็กวัยรุ่นมากขึ้นเพราะว่ามันแน่นอนว่าเทรนด์มันเปลี่ยน
ที่สอนใหม่ๆเนี่ย20 กว่าปีที่แล้วเนี่ยครูบาอาจารย์เนี่ยเขายังปฏิเสธยังต่อต้านอยู่นะครับ
อืม อืมอืมอืม
คือเขามองว่าเหมือนกับไปชี้โพงให้กระรอกคำนี้สมัยก่อนพูดกันเยอะมาก
อืม อืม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 
เดี๋ยวทุกวันนี้ล้อมคอกหลังวัวหาย
คือด้วยโลกแห่งความเป็นจริงแล้วมันเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้คุณไม่สอนเขาคุณไปให้เขาไปลองผิดลองถูกมั่วๆซั่วๆมันก็
คืออย่างนี้ ใช่20 ปีที่แล้วเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยผู้ชายหนุ่มวัยหนุ่มอยากจะมีเซ็กก็ไปเที่ยวหญิงขายบริการ
อืม อืม อืมอืมอืม
แต่ตอนนั้นผมมองแล้วว่าอนาคตเด็กมันจะมีเซ็กกันเอง ผมมองมาตั้งแต่10-20
อืมอืม
ปีที่แล้วบอกว่า
อืมอืม
เฮ้ยมันต้องสอนเรื่องเพศศึกษาเพราะอีกหน่อยเด็กมันจะมีเซ็กกันเองแล้วมันไม่ไปเที่ยวหญิงขายบริการหรอก
อืม อืม อืมอืม
นะครับก็ บอกก็ได้รับการยอมรับมากขึ้นถ้าพูดเรื่องเพศศึกษาเนี่ยครูยังปฏิเสธ
อืม อืม
ผมต้องใช้คำว่าเรียนรู้เรื่องรักรู้จักเรื่องเซ็ก
อืมอืมอืม
หรืออีกชื่อนี้เด็กชอบอีกชื่อหนึ่งถ้าครูยอมรับก็คือ
อืมอืม
เรื่องรักเรื่องใคร่ในวัยรุ่น
อืม
คือเราจะไม่มีคำว่าเพศศึกษาเพราะถ้าเราพูดคำว่าเพศศึกษาคนจะนึกภาพว่าสอนให้เด็กไปมีเซ็กกันแล้วทำไงไม่ให้ท้อง
อืม มันไปกันใหญ่เลยเออเออเออ เออเออ
จริงๆไอ้ทำไงไม่ให้ท้องเนี่ยอันนี้เน้นในระดับอุดมศึกษาแต่ระดับชั้นมัธยมเนี่ยเราจะเน้นว่าอ่ะเขามีแฟนกันเนี่ยจะทำไงที่เขาจะไม่ไปมีเซ็กกัน
อืม อืม
การป้องกันมีอยู่5ระดับนะครับ
ครับ
อันที่1พ่อแม่คิดเรียนตั้งใจเรียนนะลูกเรื่องแฟนอย่าเพิ่งมี
อืม
รอให้จบก่อนแล้วค่อยมีแฟน
อืม
พ่อแม่ไม่รู้ว่าทุกวันนี้ผู้ชายกลายเป็นของหายาก
เออ
ผู้ชายเริ่มขาดตลาดนะครับอันที่2เนี่ยครูคิดก็คือ
เออเออ อืม
มีแฟนกันได้
อืม
ตอนเป็นนักเรียนมัธยมเนี่ยฮอร์โมนเพศเขาทำงานแล้ว
อืม
หนุ่มสาวเขาชอบกันปิ๊งกันแต่ทำไมที่จะไม่มีเซ็กกัน
อืมอืม
อันที่3คือในระดับอุดมศึกษา
อืม
หนุ่มสาววัยเจริญพันธุ์และอายุ18ถึง22 นี่โอ้โห
อืม
ฮอร์โมนเพศเยอะ
ฮอร์โมนแบบอืม
เซ็กจัดมากเลยตอนนั้นน่ะบางคนเขามีเซ็กกันแล้ว
อืมอืมอืม อืม
เขาเช่าหอพักอยู่ด้วยกันแล้ว
อืม
ก็ต้องสอนเรื่องการป้องกันว่าจะทำไมที่เขามีเซ็กกันแล้วไม่ไปเกิดการตั้งครรภ์
อืม
เพื่อไม่ให้เกิดขั้นตอนที่4คือตั้งครรภ์แล้วไม่ไปทำแท้ง
อืม
หรือขั้นตอนที่5ทำแท้งแล้วจะทำไมไม่ให้เกิดภาวะแทรกซ้อน
อืม
อันนี้เป็นปัญหา4 กับ5เนี่ยเราไม่ต้องการให้เกิดเพราะฉะนั้นต้องมาเน้นข้อ2กับข้อ3ครับ
อืม อืม อืม
มัธยมก็คือป้องกันไม่ให้มีเพศสัมพันธ์
อืม
ระดับอุดมศึกษาถ้าเขาตัดสินใจว่ามีเพศสัมพันธ์กันแล้ว
อืม อืม
ป้องกันไม่ให้ท้อง
อืมทีนี้อาจารย์อยู่ในวงการมา 20 กว่าปีเป็นเรียกว่าเป็นบุคคลแรกๆที่บุกเบิกเรื่องของการสร้างความเข้าใจ
ครับ
แต่ว่า 20 ปีที่แล้วกับณปัจจุบันเนี่ยมันเปลี่ยนไปเยอะมาก
เยอะมาก
คือสมัยก่อนวิดีโอมันกดหายากนะถ้าเดี๋ยวนี้มันโหลดก็ได้
โอ้โห
โซเชียลเน็ตเวิร์กก็ง่าย
เราเปลี่ยนจากยุค physical มาเป็นยุคดิจิตอล
ทุกอย่างก็ง่าย เออ
สมัยก่อนยังดูหนังเอ็กหนังสือโป๊หนังสือโป๊ยังต้องแอบซื้อ
เออ เออ เออ
ต่อมาเป็นวิดีโอตอนนี้หมดยุควิดีโอแล้วต่อมาเป็นซีดีดีวีดีตอนนี้เป็นคลิป
เออ เออ อืม อืม โหลดสามารถหาโหลดได้ง่ายมาก
ดูได้ในมือถือ
ประเด็นคือเทรนด์มันเปลี่ยนไปยังไงคุณหมอมองว่ามันพัฒนาเรื่องความเข้าใจเด็กมันรู
คือ สื่อที่มาเนี่ยมันเป็นสื่อที่กระตุ้นสมองส่วนอยากเยอะถ้าเปรียบเทียบสมองเนี่ยนะครับว่าเหมือนกับบ้านเราเนี่ย
้มากขึ้นไหม อืม อืม อืม
ผมเปรียบเทียบว่านิ้วทั้งหมด4นิ้วเนี่ยตัวนี้คือสมองส่วนหน้าผมเรียกว่าสมองส่วนคิด
อืม อืม
ไอ้ตรงนี้นิ้วโป้งเนี่ยตรงกลางเนี่ยเขาเรียกว่าสมองส่วนอยาก
อืม อืม
นะคราวนี้ เราจะต้องพัฒนาให้เด็กเนี่ยสมองส่วนคิดควบคุมสมองส่วนอยาก
อืม
นะฮะเพราะว่าเด็ก
ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้
คือเด็กในวัยรุ่นเนี่ยฮอร์โมนเพศทำงานแล้วสมองส่วนอยากเขาทำงานเยอะไอ้ตรงเนี้ยมันไม่พอ
<laughs> เออ อืม อืม อืม
โดยเฉพาะถ้าไปดื่มสุราเรื่องของมึนเมาต่างๆคราวนี้สมองส่วนคิดหายไปเลยครับ
อืม อืม อืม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 
ทำงานด้วยสมองส่วนอยากเท่านั้น
อืมอืม
ก็เลยไปสวีวีวีกัน
อืมอืม
นะครับก็เกิดการพลาดพลั้งตามมา
อืม
สถิติมันฟ้องอะว่าประเทศไทยเนี่ย ภาวะตั้งครรภ์ในวัยรุ่นเยอะมากแม่ที่ยังเป็นวัยรุ่นอยู่ประเทศไทยก็ไม่น้อยหน้าใคร
อืม อืม อืม
นะครับ
คือเคยได้ยินคนพูดอาจารย์ว่า สมัยก่อนอย่างประเทศไทยเราเปรียบเทียบกับอเมริกาอังกฤษโอ้โหเป็นประเทศที่เปิดมาก แต่เมืองไทยช่วงหลังๆเนี่ยก็ไม่แพ้เขาแต่ประเด็นคือ
ครับ
มันอาจารย์มองความต่างของประเทศที่พัฒนาแล้ว
เพราะเขาสอนเรื่องการป้องกัน
อืม
ส่วนหนึ่งนะครับเขาสอนเรื่องการป้องกัน
อืม
คนไทยไม่ได้สอนเรื่องการป้องกัน
อืม
อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าบางประเทศเนี่ยแม้กระทั่งในเอเชียเรา
ครับ
บางประเทศในการทำแท้งถือว่าเป็นเรื่องถูกกฎหมาย
อืมเขาก็ legalize อะไรกัน
เพราะฉะนั้น เขาก็ไป ทำแท้งกันก็ไม่ถือว่าผิดกฎหมายประเทศไทยถือว่าผิดกฎหมายเพราะฉะนั้นหลายคนก็เลยไม่ไปทำแท้งก็เลยเกิดการตั้งครรภ์แล้วคลอดในไปตั้งแต่เป็นวัยรุ่น
ครับ อืม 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 อืม
ครับซึ่งผมเห็นด้วยนะคือการที่เป็นแม่ในวัยรุ่นเนี่ยยังดีกว่าคุณไปทำแท้งเพราะหลายคนเนี่ยเกิดความรู้สึกผิดบาปไปต่อชีวิต
อืมโอ้ยแต่ถ้าเริ่มประเด็นนี้นี่ยาวเลยนะเพราะพ่อแม่บางคนเป็นครอบครัวแนวไทยพ่อไทยแม่ไทยรับไม่ได้เรื่องเด็กตั้งครรภ์ก่อนอะไรก่อนจบมหาวิทยาลัย
ครับ เอาแค่บางคนมีเพศสัมพันธ์ก่อนแต่งงานที่พ่อแม่ก็ยังรับไม่ได้เลย
อืม
แต่ลูกสาวผมนะลูกสาวผมเนี่ย ตอนเขาอยู่มัธยมเขาแล้วเขาคิดว่าจะไปเรียนต่างประเทศผมบอกเขาเลยว่าถ้าเธอจะมีเซ็กนะแล้วเธอมีความสุขก็ตามสบายเพราะว่าร่างกายเป็นของลูกลูกตัดสินใจด้วยใช่
อืม คุณหมอพูดงี้จริงๆเหรอ อืม
เพราะผมบอกเขาว่าร่างกายเป็นของลูกขอให้ลูกมีความสุขในชีวิตถ้าเธอคิดว่าจะมีเซ็กแล้วมีความสุขก็โอเค
อืม อืม
แต่ถ้าเธอแบบไม่มีเซ็กแล้วเธอมานั่งเครียดนั่งกุ้มอกกุ้มใจพ่อก็ไม่เห็นด้วย
อืม อืม
อันนี้ผมพูดคือให้เขารู้ว่า concept ผมแต่เขาเป็นคนที่ใช้ดุลยพินิจของตัวเองว่า
อืม คือตรงนี้เขาแข็งไง
ถูกต้องเพราะผมเลี้ยงเขาแบบ เขามีวุฒิภาวะสูง
อืม
แล้วพอเขาเข้ามหาวิทยาลัยปรากฏว่าเขาก็ convert ไปเป็นคริสเตียน
อ่า
ก็ยิ่งเคร่งไปกันใหญ่
อ๋อ
เพราะว่าคริสเตียนคือจะต้องรักษาความบริสุทธิ์จนถึงวันแต่งงาน
ครับ
ทุกวันนี้เขาก็อายุ27แล้วมีแฟนแล้วเขาก็ปฏิเสธการมีเพศสัมพันธ์ก็คบกันอาจจะจับไม้จับมือจูงมือกันได้แต่ว่าเรื่องเซ็กยังถือว่าเป็นข้อห้ามอยู่
อืม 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 คุณหมอถือว่าตัวเองเป็นคุณพ่อที่เข้มงวดไหม
ไม่เลยผมเป็นพ่อที่คุยกับลูกเหมือนเสมือนกับเป็นเพื่อนกัน
อืม อืม
คือเรา เต็มที่กับลูกในตอนที่เขาอายุยังไม่ถึง10 ขวบ
อืม
ผมพูดเสมอ อะไรที่อยากจะสอนลูกสอนให้หมดเกลี้ยงเลยก่อนอายุครบ10 ขวบเพราะตอนนั้นลูกยังฟังพ่อแม่อยู่
อืม อืม
แต่พอลูกเข้าสู่วัยรุ่นแล้วนะพ่อแม่ต้องกลับไปฟังลูก
อืมฟังว่าปัญหาเขาคืออะไรอืม
ฟังว่าเขาคิดอะไรเขาคิดอะไรแล้วห้ามเถียงอย่าเพิ่งเถียง
อืม อืม
ไม่เห็นด้วยยังไงเก็บไว้ก่อน
เออเออเออ
แล้วก็คุยกันในฐานะเป็นเพื่อนกันว่าลูกคิดอย่างนี้พ่อคิดอย่างนี้
อืม อืม
แล้วค่อยๆมา discuss กัน
อืม
ผมใช้วิธีอย่างนี้
อืม
นะครับ
ถ้าเราย้ายโยกประเด็นมาเรื่องของ สุขภาพจิตของคนไทยณปัจจุบัน
เครียด
คุณหมอมองว่า เป็นยังไงบ้างไอ้ดัชนีความเครียดของเราเนี่ย
ผมคิดว่าคนไทยเราเครียดมากขึ้น แปลกเนาะเมื่อวานนี้ผมยังนั่งคิดอยู่เลยว่าเอ๊ะเรายิ่งอายุมากขึ้นทำงานเยอะขึ้นเรามีอะไรเยอะขึ้นเราควรจะสุขสบายมากขึ้นสิทำไมเรารู้สึกว่าชีวิตเรามีภาระอะไรเยอะขึ้นอ่ะรู้สึกว่าสิ่งที่เรามีมันทำให้เราต้องมีชีวิตที่ซับซ้อนมากขึ้นเช่น ครอบครัวผมเนี่ยพ่อแม่ทั้งผักก็จะซื้อที่ดินไปเยอะเลยแต่เราไม่เคยได้ไปอยู่เลยแต่ภรรยาผมต้องไปจัดการกับเรื่องโฉนดที่ดินเรื่องภาษีเรื่องอะไรต่างๆเยอะแยะกลายเป็นว่าสิ่งที่เรามีเนี่ยมันทำให้เราเสียเวลากับมันมากบางทีเรามีเท่าที่จำเป็นดีกว่านี่โชคดีนะครับผมไม่มีรถเก๋งนะครับผมมีแค่จักรยานแต่ผมมีจักรยานอยู่6คันน่ะบางทีไอ้คันนั้นเดี๋ยวก็แต่งคันนี้นี้ผมรู้สึกว่าผมใช้เวลากับเรื่องนี้มากเกินไป
เกรงว่าเดี๋ยวคุยแล้วจะเพลินมาเริ่มทานกันก่อนดีกว่าเต็มที่เลยครับ
แกงส้มชะอมเนี่ยอร่อยจริงๆ
ไม่ได้ทานแกงอร่อยแบบนี้นานแล้วนะแม่สมร
อร่อยไหมครับ
อร่อยมากเลยจ้าเอ๊ะแม่สมรแกงทั้งหลายนี่เธอไม่ได้ทำเองน่ะสิ
เนี่ยลูกเขยฉันทำ
ผู้ชายไม่น่าจะทำกับข้าวได้อร่อยขนาดนี้นะพรสวรรค์ชัดๆ
นี่แน่มีคนชมว่าพ่อมีพรสวรรค์นะพ่อเพิ่งจะรู้ตัวนะเนี่ย
ไม่ต้องใช้พรสวรรค์หรอกครับอะไรก็เปลี่ยนแปลงได้เสมอสมัยเนี้ยผู้ชายก็ทำครัวได้รอยไทย
อัมพลฟู้ด
พ่อคะ หนูได้บรรจุครูที่สตูลแล้วค่ะ
พ่อเลี้ยงแกมาหวังว่าจะช่วยดูแลโรงเรียนของเรา
พ่อพูดเหมือนพ่อไม่ใช่ครูอะ
ปีกกล้าขาแข็งแล้วนี่ จะทำอะไรก็เชิญ
โพเมโลแต่ว่า หนูคิดถึงพ่อ
หากเธอท้อแท้ ฉันยัง
มีอะไรให้พ่อช่วยไหม
หากแม้ไม่เห็น ชัด จงโปรดรู้ไว้
เดี๋ยวสงกรานต์หนูกลับไปนะคะ
แล้วเจอกันนะลูกนะ
AIS
สนับสนุนโดย น้ำตาลมิตรผล ทุกเกล็ดคือคุณภาพ
คุณหมอผมจะขออนุญาตถามอย่างตะกี้ที่ก่อนพักเบรกเนี่ยเราพูดกันถึง สุขภาพจิตของคนไทย ถ้าผมถามคุณหมอปรึกษาคุณหมอกว้างๆจะทำยังไงให้คนไทยรู้สึก พอเพียงรู้สึกยินดีกับสิ่งที่เรามีอยู่ มีคำแนะนำยังไงบ้าง
ขั้นต้นนะ คนเราเนี่ยใช้ชีวิตตามค่านิยมคนส่วนใหญ่ใช้ชีวิตตามค่านิยมที่เป็นคอควายไม้เอกสระอาแต่คุณต้องกลับมาถามว่าอะไรคือค่านิยมที่เป็นขอไข่ไม้โทสระอา ตัวค่าเนี่ยโยมยกตัวอย่างเช่น จบมาบางคนคิดว่าเฮ้ยจบแล้วทำงานแล้วจะต้องมีรถ ผมไม่เคยมีรถเลยเพราะว่าผมเลือกซื้อบ้านที่อยู่ใกล้สถานีรถไฟฟ้า BTS แล้วผมเลือกที่จะทำงานด้วยการเดินทางด้วยรถไฟฟ้า BTS ที่เหลือผมนั่งแท็กซี่เอาเพราะว่าไปไหนก็ไม่มีที่จอดรถเพราะฉะนั้นการที่จะมีรถสักคันหนึ่งก็ไม่เป็นภาระของผมที่ผมจะต้องทำงานหนักเพื่อหาเงินไปผ่อนรถ ผมเลือกที่จะให้ลูกเรียนโรงเรียนที่อยู่ใกล้บ้านว่ากว่าที่จะเรียนโรงเรียนดังๆเราต้องเสียเงินว่าเรื่องของการเดินทาง ผมมีเงินใช้อยู่ไม่เยอะ ภรรยาผมรวมทั้งผมนะก็ใช้กันก็คือเดือนละ 6,000 บาทที่เป็นเงินส่วนตัวเป็น pocket money สำหรับเวลาไปดูหนังไปกินกาแฟอร่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นผมหาความสุขไอ้ตรงเนี้ยมันทำให้ผมเกิดวิธีการคิดว่า เราจะหาความสุขอย่างไรโดยที่ไม่ต้องไปหาเงินเยอะๆแล้วไปซื้อความสุข คือคนเนี่ยคิดว่าเอาเงินเยอะๆไปซื้อสมาร์ทโฟนแพงๆมีนู่นมีนี่ต่างๆนี่คือติดค่านิยมคอควายไม้เอกสระอาแล้วเราเลยเสียเวลากับการหาเงินแล้วเราก็เครียดกับปัญหาเรื่องหนี้สิน แต่ถ้าเรา มีศิลปะในการหาความสุขโดยไม่ต้องเสียเงินนะ เราจะไม่เสียเวลากับการ หาเงิน
ไม่เครียดด้วย
เราใช้เวลากับการหาความสุข อันนี้คือความสุขอันที่หนึ่งก็คือความสุขในการพึงพอใจอันที่สองครับเขาเรียกว่า sense of mastery sense of mastery แปลว่าความรู้สึกที่เราได้ทำอะไรให้เกิดประโยชน์กับคนอื่นหรือความรู้สึกว่าเราทำอะไรสำเร็จอ่ะ เพราะฉะนั้นการที่เราเรียนรู้สิ่งใหม่ๆการที่เราได้ตรวจคนไข้การที่เราได้ทำให้คนอื่นมีความสุข ตรงนี้คือความสุขของเราแล้วความสุขจากการที่เราเป็นผู้ให้หรือเราอ่านหนังสือสักเล่มหนึ่งแล้วเราเกิดความรู้สึกมีความสุขแล้วมีความปิติใจเนี่ย เนี่ยคือความสุขแล้วหนังสือไม่ต้องซื้อทุกเล่ม บางเล่มคนนี้ซื้อคนนั้นซื้อแล้วเราก็ยืมแบ่งปันกันอ่าน มันก่อให้เกิดการที่ว่าเราไม่ต้องหาเงินเยอะ
เรื่อง hobby ผมคิดว่าค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้ว เพราะว่าตะกี้ที่เราเดินเข้ามาด้วยกันผมเห็นว่าอาจารย์ขี่จักรยานมา แล้วก็พูดในรายการว่าไม่มีรถ
ครับ
มีจักรยาน6คัน ทำไมถึงคิดว่าคือปกติอาจารย์เป็นคนขี่จักรยานตลอดอยู่แล้วถูกไหมครับ
ครับ
เป็นคืออะไรถึงทำให้อาจารย์ชอบขนาดนี้แล้วตัดสินใจเลยไม่เอารถยนต์เลย
ผมมานั่งวิเคราะห์ตัวเองนะผมคิดว่าตอนเพราะว่าพ่อผมเป็นช่างซ่อมรถ แล้วบ้านผมเนี่ยในวัยเด็กเนี่ยมันเป็นอู่ซ่อมรถเพราะฉะนั้นทุกวันตั้งแต่ผมเกิดมานะผมเห็นแต่รถเสียจอดอยู่เต็มบ้านน่ะ คือ รถสำหรับผมมันไม่ได้เป็นรถหรูอะไรเลยอ่ะไม่มีแต่รถเสียแล้วก็มาซ่อมแล้วผมก็เห็นว่ารถมันคือแหล่งกำเนิดของค่ารายจ่ายเยอะแยะ ผมก็เลยไม่เคยคิดว่าตัวเองจะมีรถเพราะว่าผมคิดว่าถ้ามีรถมันจะมีรายจ่ายตามมาเพราะว่าเราถูกปลูกฝังในวัยเด็กว่าโอ้โหรถเสียเต็มบ้านไปหมด ผมก็เลยมาหลงไหลจักรยานเพราะว่าหนึ่งผมต้องออกกำลังกาย เทคนิคการใช้ไลฟ์สไตล์อย่างหนึ่งก็คือว่า work life กับ work life กับ private life ชีวิตการงานกับชีวิตส่วนตัวจะต้องอยู่ตรงข้ามกันรูปแบบจะต้องไม่เหมือนกัน เช่นคนที่ทำงานอยู่ห้องแอร์อยู่กับคอมพิวเตอร์ทั้งวันเนี่ยเวลาพักผ่อนคุณไม่ควรเล่นเกมนะ ไปอยู่สวนสาธารณะอยู่กับกลางแจ้งอยู่กับแสงแดดสายลม คนที่ทำงานอยู่ที่เวลาพักผ่อนต้องเดินทาง คนที่ทำงานแบบไม่เหนื่อยเวลาคุณทำออกเวลาคุณพักผ่อนคุณต้องเหนื่อย เพราะฉะนั้นผมทำงานก็คือบรรยายเป็นวิทยากรบรรยายเดินสายตะเวนที่ต่างๆผมตรวจไข้ ผมต้องพูดต้องคุย เวลาผม private life ผมพักผ่อนหนึ่งผมต้องอยู่ตัวคนเดียวสองผมต้องไม่พูดคุย สามผมอาจจะต้องแบบมีกิจกรรมที่ทำให้เหนื่อยเพราะผมตรวจแค่6 ชั่วโมงนะบ่าย2ถึง2 ทุ่มนี่ผมแบบหัวจะระเบิดแล้วอ่ะกลางคืนผมปั่นจักรยานดูหนังฟังเพลงอ่านหนังสือนั่งร้านกาแฟแล้วก็ปั่นจักรยาน การปั่นจักรยานทำให้ผมน้ำหนักลดลง10 กิโลนี่ถ้าเจอผมเมื่อ2 ปีก่อน
จำได้ครับ
84 กิโลนะครับผมเคยอ้วนมากเลย
จำได้ผมเคยเห็นคุณหมออยู่ในทีวีแล้วจำได้ว่าสมัยก่อนคุณหมออ้วนกว่านี้
อ้วนแบบคางนี่ขึ้นเลยแล้วก็ผมเคยปั่นจนกระทั่งลดลงเหลือ 72 73แต่ช่วงนี้ไม่ได้ปั่นมาสัก1 เดือนเพราะว่างานเยอะมากก็เลยขึ้นมาเป็นสัก 76แล้วครับ
อยากให้คุณหมอพูดถึงจักรยานคันนี้หน่อย เห็นเกินบอกว่าได้มรดกมาจากนักร้องนักแสดงชื่อดัง แล้วก็เป็นเรียกว่าเป็นคันเดียวในโลกเลย
ใช่จริงๆเดี๋ยวจะเห็นเลย คือคันนี้ ฮาร์ทสุทธิพงษ์พิทักษ์กุลเพื่อนผม ก็แต่ก่อนทำรายการด้วยกัน
พี่ฮาร์ทเบิร์ดกับฮาร์ท
ฮาร์ทเบิร์ดกับฮาร์ทอายุเท่ากัน ก็ซี้กันมากแล้วเขาตอนที่เขาได้จักรยานนี้ใหม่ๆเมื่อ6 ปีที่แล้วเนี่ยเขาก็ เป็นจักรยานพับเขาก็เก็บในท้ายรถพอไปบันทึกเทปรายการทีวีเขาก็เอามาให้ผมปั่นผมว่าจักรยานบ้าอะไรหัวมันไวมากอ่ะคือหน้ามันไวอ่ะแล้วผมก็เกลียดจักรยานยี่ห้อนี้มากแล้วผมก็ฝังใจมาตลอด พอต่อมาผมก็ไปที่บ้านนะครับ ไปธุระบางอย่างแล้วก็ถามว่าเอ๊ะคันนั้นแหละตอนนี้เก็บไว้อยู่ที่ไหนบอกอ๋อไม่ได้ใช้แล้วอยู่ในโกดัง ผมก็เลยบอกว่างั้นขอไปหาประสบการณ์ชีวิตหน่อยก็เลยได้จักรยานเก่าๆที่สีถลอกทั้งคันแล้วคือผมก็เลยเอามาซ่อมสีใหม่ทำสีใหม่แล้วในเพื่อจะทำสีใหม่ทั้งทีเอ๊ะทำไมจะต้องทำสีเหมือนคนอื่นสีฟ้าสีเหลืองสีแดงไปอ่ะ3 เฟรมเอา3สีเลย นะก็เลยใช้เวลาตัดสินใจอยู่นานครึ่งปีว่าจะทำสีอะไรแค่ตัดสินใจนะครับตอนแรกจะไปทำอะไรรดน้ำ แต่ว่า ดูงบประมาณแล้วเมียไม่อนุมัติแน่นอน ก็เลยไปทำสีแล้วก็ตรงไหนที่เป็นพลาสติกก็ไปติดสติกเกอร์ให้เป็นสีม่วงนะครับซ่อมเปลี่ยนเท่าที่จำเป็น แล้วเดี๋ยวจะเห็นนะฮะเบาะเนี่ยจะไม่เหมือนชาวบ้านเขา ในประเทศไทยผมว่ามีเบาะใบนี้คันเดียวในประเทศไทย
มาถึงช่วงท้ายๆของรายการ อาจารย์ยังเป็นคน active ยังคิดนู่นคิดนี่เป็นคนออกกำลังกายตลอดยังเป็น consult ฟรีแลนซ์อะไรต่าง
ๆแล้วเราก็เป็นคนที่รื่นรมย์กับชีวิต
ๆเคยคิดไหมว่าเราจะเกษียณตอนอายุเท่าไหร่
52
เซตไว้เลยเหรอครับ
ตอนนี้ผม50อีก2ปีลูกชายผมเรียนอีก2คนตอนนี้อายุ22กับ21เขาจะเรียนจบมหาวิทยาลัยแล้ว แล้วลูกสาวผม อีก2ปีเขาจะแต่งงาน เขาก็คงมาทำหน้าที่ผ่อนบ้านต่อ
ก็คือพอส่งลูก ถึงฝั่งปุ๊บเรา เกษียณเลย
เกษียณนี่คือหมายความว่าผมจะไม่เน้นการทำงานแบบจะต้องหารายได้ ผมจะเป็นงานที่ผมเป็นจิตอาสาเช่นผมมีความเป็นจิตแพทย์อ่ะผมก็อาจจะไปคุยกับคนนั้นคุยกับคนนี้ ไม่ต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมืออะไรเลยอ่ะมีห้องสักห้องหนึ่งร้านกาแฟสักร้านหนึ่งหรือ ที่วัดใดวัดหนึ่งไปนั่งคุยกันก็ได้ ภรรยาผมเป็นนักสะกดจิตบำบัด
หมดเลยครับ
ก็ใช้ห้องที่เงียบๆที่ไหนก็ได้ในการสะกดจิต เราอาจจะเดินทางไปที่ไหนก็ได้ไปเยี่ยมเยียนเพื่อนๆที่โน่นที่นี่กันแล้วเราก็ทำประโยชน์ให้เขา ในการที่เราใช้ศักยภาพความเป็นจิตแพทย์ของเรายกเว้นสั่งยาที่จะต้องสั่งยาที่โรงพยาบาล ผมก็ทำงานน้อยลงแล้วก็ใช้ชีวิตที่ เป้าหมายในชีวิตนะ
แต่เท่าที่ดูอาจารย์ก็เป็นคนที่ fulfill กับชีวิตเต็มที่แบบมีความสุขมากเลยนะ
ผมอยากจะปั่นจักรยานทั่วโลกอ่ะ คือผมวางแผนไว้ว่าถ้าผมเกษียณนะผมอยากจะไปปั่นนี่ความฝันมากเลยนะ ไปปั่นนิวซีแลนด์สัก1 ปีอ่ะทั้งเกาะเลยนิวซีแลนด์เหนือใต้
แต่ผมว่าล้อ16ไม่อยู่แล้วนะ
ตอนนั้น ไหว
จริงเหรอฮะ
เพราะเราจะปั่นไปเรื่อยๆ
ไม่รีบ
ค่อยเป็นค่อยไป1 ปีและอีก1 ปีหรือ2 ปีที่ญี่ปุ่นปั่นไปเรื่อยๆแวะริมทางผมไม่ได้จะต้องปั่นเอาถึงทั่วโลกปั่นสำรวจผมรู้สึกว่าผมเป็น explorer ที่อยากจะปั่นจักรยานสำรวจประเทศญี่ปุ่นทั้งประเทศอ่ะ อาจจะพักอยู่ที่ใดที่หนึ่ง2-3 วันแล้วก็ปั่นไปเรื่อยๆค่ำไหนนอนนั่นเหมือนพระธุดงค์
อืม อืม
เอาของติดตัวไปไม่เกิน20 กิโล
อืม
ไม่มีความเป็นหมอไปด้วย
อืม
ไปปั่นที่สิงคโปร์สักเดือนหนึ่ง
อืมแต่เท่าที่ฟังผมว่าเดี๋ยวพออาจารย์เกษียณจริงตอนอายุ
ครับ
52แล้วมีการวางแผนแล้วสื่อคนนู้นคนนี้อาจจะทราบว่าคุณหมอจะไปปั่นเนี่ยผมว่าเดี๋ยวสาวกตามมา
สาวกโอ้สาวกเลย
ยังไงสนุกมากๆฮะคุยกับคุณหมอยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณอีกครั้งนะครับที่มาร่วมรายการ
ครับ
Lunch Break กับเรา
ครับยินดีครับ
แล้วก็ อายุ 52 อยากจะทำผมเห็นคุณหมอเวลาคุยกับคุณหมอรู้สึกว่ามีประกายในการพูดคุยแล้วมันแบบมันทุกอย่างมัน
ไม่เครียดอ่ะอย่าไปเครียดกับชีวิตฮะ
ครับ
ชีวิตเราไม่ได้เกิดมาเพื่อที่มีความทุกข์
ขอให้มีความสุขกับทุกอย่างที่ทำแล้วก็ขอบพระคุณอีกครั้งที่มาร่วมรายการนะครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวทานกันต่อ สำหรับรายการ Lunch Break ในวันนี้นะครับผมคิดว่าคุณผู้ชมคงได้แนวคิดและข้อคิดดีๆนะครับเกี่ยวกับจิตเวชศาสตร์แน่นอนครับต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญคุณหมอสุกมลวิภาวีพลกุลและร้านอาหารอร่อยๆบรรยากาศดีๆร้าน The Never Ending Summer ครับสำหรับ Lunch Break ในครั้งหน้าเราจะไปพูดคุยกับใครเขาจะเลือกร้านอาหารที่ไหนห้ามพลาดนะครับ